อุบลเมืองแห่งดอกบัวงาม แม่น้ำสองสี มีปลาแซ่บหลาย หาดทรายแก่งหิน ถิ่นไทยนักปราชญ์ ทวยราษฎร์ใฝ่ธรรม งามล้ำเทียนพรรษา ผาแต้มก่อนประวัติศาสตร์ ฉลาดภูมิปัญญาท้องถิ่น ดินแดนอนุสาวรีย์ คนดีศรีอุบล ประวัติศาสตร์ได้บ่งบอกถึงเมืองราชธานีที่เจริญรุ่งเรือง ด้วยนักปราชญ์ที่สืบสานวัฒนธรรม ประเพณีอันดีงาม จิตอาสาคือทุนทางสังคมล้ำค่าอย่างหนึ่ง แห่งนครอุบลราชธานี แม้อิทธิพลของวัฒนธรรมทางตะวันตกได้หลั่งไหลเข้ามา ก่อให้เกิดปัญหาใหม่ๆในทุกด้านของสังคมที่ซับซ้อนมากขึ้น ปัญหาการเจ็บป่วย ความแออัด ความล่าช้าของการให้บริการ ที่มีข้อจำกัดของงานภาครัฐ ทำให้ภูมิปัญญาอันเป็นทุนทางสังคมที่ฝังลากอย่างลึก ได้กลับมางอกงามขึ้นอีกครั้ง ในจังหวัดอุบลราชธานี ในโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ ที่กลุ่มงานผู้ป่วยนอก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คือกลุ่มจิตอาสาเยาวชนนักเรียนมัธยมในช่วงปิดเทอม ที่อาสามาช่วยเหลือคนอื่นๆ และเกิดจิตอาสากลุ่มอื่นตามมา ที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาปฏิบัติงาน กระจายไปในหน่วยงานต่างๆของโรงพยาบาล ตามความถนัดของจิตอาสา เช่น กลุ่มจิตอาสาพาเพลิน ซึ่งเป็นกลุ่มจิตอาสาที่เป็นกลุ่มข้าราชการบำนาญ ที่มีพรสวรรค์ในการร้องรำทำเพลง ให้ความบันเทิงแก่ผู้ป่วยและญาติ กลุ่มบริการงานประชาสัมพันธ์ ให้การต้อนรับ แนะนำสถานที่บริการผู้ป่วยและญาติที่มาใหม่ ที่ยังไม่รู้จักสถานที่ ช่วยชั่งน้ำหนักและวัดความดัน กลุ่มนกหงส์หยก ผลิตอุปกรณ์เต้านมเทียม หมวก และเครื่องใช้ที่จำเป็นสำหรับผู้ป่วยมะเร็งที่ได้รับเคมีบำบัด กลุ่มจิตอาสาผู้ป่วยโรคไต กลุ่มคนพิการไทยใจอาสา ซึ่งปฏิบัติงานที่กลุ่มงานกายภาพบำบัด กลุ่มนักอ่านสร้างสุข ที่เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ร่วมกับห้องสมุดประชาชนจังหวัดอุบลราชธานี
ผมนี่เป็นประธาน ฝ่ายนันทนาการครับร้องรำทำเพลงให้ญาติผู้ป่วยได้รับฟังรับชมครับทางโรงพยาบาลนี้มอบภาระให้เดือนหนึ่งจะให้มาปฏิบัติ นันทนาการนี้สองครั้ง คือจันทร์ที่สองกับจันทร์ที่สามของทุกเดือน ฝ่ายนันทนาการของผมนี้นะครับส่วนมากก็จะเป็นผู้สูงอายุผู้มีจิต อาสาจริงๆนะครับมา ร้องรำทำเพลงก็มีหมอลำ มีการแสดงแล้วก็ ช่วงว่างก็ มีคุณป้าสมจิตเขาก็ พาออกกำลังกาย ก็ได้รับคำชมเชยจากญาติผู้ป่วยนะครับที่เขามารอที่จะ เข้าเยี่ยมญาติ
เป็นจิตอาสางานกายภาพบำบัดของโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ ทำให้เราทราบว่าคนพิการในโรงพยาบาลนี่ส่วนใหญ่จะไม่มีความรู้เรื่องสิทธิ์ ที่เขาพึงมี พอเราได้ให้ความรู้เรื่องนี้กับเขา เขา มีความดีใจ พวกเราก็ มีความภูมิใจ และเราหวังที่อยากจะให้คนพิการเหล่านั้นนี่สามารถที่จะก้าวข้ามความพิการกล้าออกมาสู่สังคม เพื่อให้เขามีคุณภาพที่ดีขึ้น
ดิฉันทำงานกับชมรมคนพิการไทยใจอาสานะคะพี่ชัยเนี่ยก็เป็นหนึ่งในทีม ของชมรมคนพิการเขาก็มาช่วยเราในการที่จะมาอธิบายเรื่องสิทธิ์ของคนพิการ ให้กำลังใจของคนพิการ คนพิการบอกว่าช่วยตัวเองไม่ได้เขาก็อย่าทำให้ดูเลย ว่านี่นี่ไงเขาก็เก่งขึ้นมาอย่างนี้ถ้าถึงแม้ว่าเขาจะเดินไม่ได้เนี่ยเขาก็สามารถมาทำงานได้
คือมาผมมาช่วยเหลือผู้ป่วย ให้กำลังใจให้คำแนะนำผู้ป่วยที่มีที่ หมดความหวัง และทีนี้ผมมาเติมพลังให้เขา เพื่อที่เขาจะมีชีวิตอยู่ต่อไป เพราะว่า คนพิการกับคนพิการเองเข้าใจซึ่งกันและกันครับ ตอนนี้ผมก็มาให้ความรู้เรื่องสิทธิ์เกี่ยวกับผู้พิการสิทธิประกันสังคม บางทีคนคนเราก็ทิ้งสิทธิ์ไปเฉยๆนะครับ เพราะว่าไม่รู้ไม่รู้ถึงสิทธิ์ของตนเองว่ามีอะไรบ้าง ณ ปัจจุบันนี้ ผมภูมิใจ ที่ได้มาทำงานอยู่ส่วนร่วมในกายภาพบำบัด และก็ตั้งเป็นชมรมของคน ชมรมคนพิการไทยใจอาสาครับ
เป็นกลุ่มอ่านสร้างสุขค่ะ ก็คือส่งเสริมการอ่านให้น้องๆที่มานอนโรงพยาบาลนะคะ โดยใช้กิจกรรมการอ่านประกอบการเล่านิทาน การพูดคุย การเล่าเรื่อง แล้วก็มีกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน เช่นการทำโมเดลกระดาษ การทำหุ่นเชิดนะคะ แล้วก็การเล่าเรื่องจากการระบายสี แต่เราจะเน้นที่เรื่องอ่าชักจูงให้เด็กรักการอ่าน แล้วเราก็จะมีหนังสือเด็กนะคะ ฝากไว้ที่นี่ด้วยค่ะ พอเวลาเรากลับบ้านแล้วจะได้ให้พี่ๆพยาบาลแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ที่มาดูแลน้องอ่านให้น้องฟัง เพราะว่าเราจะคุยกับคุณพ่อคุณแม่ว่าขอเวลาให้น้องๆอ่านหนังสือนะคะ วันละห้านาทีค่ะ ทุกๆวันน้องๆจะได้รับความสุขจากการที่คุณพ่อคุณแม่อ่านนิทานให้น้องฟัง น้องจะได้รู้สึกอบอุ่น แล้วก็รู้สึกว่าปลอดภัย แล้วก็มีความสุขที่ได้เล่าที่ได้ฟัง แล้วก็ที่ได้ทำกิจกรรมร่วมๆกับครอบครัวนะคะ
ก็ต้องขอขอบคุณพี่จิตอาสาทุกๆคน ที่มาให้โอกาสแก่เด็กๆและมีกิจกรรมที่หลากหลาย แล้วก็เป็นผลดีต่อการรักษา เป็นผลดีต่อการพยาบาลของเรา ทำให้เด็ก มีอาการดีขึ้นรู้สึกสดชื่น
ตัวเองมาทำหน้าที่จิตอาสา ตอนนี้นะคะคือมาช่วยนวดให้คนไข้ในขณะที่ฟอกเลือดเพื่อป้องกันการเกิดตะคริวในขณะฟอกทำให้คนไข้เพลิดเพลินแล้วก็ลืมลืมความทุกข์ไปขณะหนึ่งส่วนความประทับใจมันสืบเนื่องมาจากการที่ตัวเองมีคนป่วยในบ้าน แล้วตอนนี้คนป่วยเสียชีวิตแล้วแต่ก็ไม่อยากให้สิ่งที่ตัวเองรับรู้มาสูญหายไปกับตัวเอง อยากให้เพื่อนเพื่อนๆที่เป็นโรคไต มีความสุขบ้างในขณะที่ฟอกไต
การบริการที่จิตอาสาได้ช่วยพวกเราก็คือในเรื่องของการมีน้ำใจจริงๆแล้วภาระงานเราก็ลดลงไปเยอะคนไข้ก็ได้รับความพึงพอใจเรายกตัวอย่างเช่นวันไหนที่ไม่มีจิตอาสา คนไข้ก็จะเรียกร้องว่าคนที่เคยช่วยเหลือช่วยแนะนำห้องยาช่วยพาไปวัดความดันทำไมไม่มาทำงานอันนี้คือกิจกรรมที่เรารู้สึกภูมิใจแล้วก็ขอขอบคุณน้ำใจแรงใจที่มาโดย ไม่มีค่าตอบแทนแต่ก็มาด้วยน้ำใจจริงๆก็รู้สึกขอบคุณแล้วก็อยากให้คนอื่นเนี่ยได้ทำกิจกรรมเหมือนกลุ่มจิตอาสาของเราบ้างเราคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากสำหรับการช่วยเหลือสังคมค่ะ
อยู่กลุ่มนกหงส์หยกนะฮะมีจำนวนสมาชิกกลุ่มอยู่ห้าคนนะฮะก็ งานที่ทำก็คือเย็บเต้านมแล้วก็ ถักหมวกแล้วก็พวกดอกไม้มีความภาคภูมิใจในส่วนที่ว่าเราได้บุญค่ะและได้ได้เติมเต็มในส่วนที่ผู้ที่ให้เคมีบำบัดที่เขาได้ขาดหายไปก็เราก็ได้มามีส่วนได้เติมเต็มส่วนของเขา อย่างเขาได้ตัดเต้านมเราก็ทำเต้านมเทียมให้เขาอย่างนี้นะคะ ฮะหมวกก็มีส่วน ช่วยที่ว่าเขาผมเขาร่วงอย่างนี้เราก็ มีหมวกไว้ ให้เขานะคะ
กิจกรรมหลักๆจะช่วยนะอ่าคือวันจันทร์นะคะจะมาช่วยที่ศัลยกรรมค่ะช่วยค้นบัตรช่วยวัดความดันค่ะวัดความดันลดนั่งเปนอนแล้วก็วัดไข้ความภูมิใจนะคะที่ว่าเราให้บริการ ได้ให้คำถามตอบคำถามเขานะคะ
คุณวาสนา แล้วห้องแรกค่ะห้องเบอร์ศูนย์ศัลยกรรมตกแต่ง
อย่างน้อยๆเขามาที่ใดที่ไม่รู้ที่ใดที่ไม่ทราบเราก็ช่วยประสานงาน
การทำงานในแต่ละวันก็คือตอนเช้ามาถ้าเป็นวันอังคารเป็นวันคลินิกก็คือจะเป็นผู้ป่วยทั่วไปก็จะมาให้บัตรคิวแล้วก็ให้คำแนะนำวัดความดันวัดประหลอดชั่งน้ำหนักช่วยพี่พยาบาลในโรงพยาบาลครับแล้วก็ถ้าเป็นวันพุธพฤหัสจะเป็นคลินิกรับยาต้าน เอช ไอ วี ก็จะมาช่วยแจกบัตรคิวแล้วก็จัดยาช่วยเภสัชจ่ายยาช่วยเภสัชวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์จะออกเยี่ยมบ้านคนไข้ระยะสุดท้ายที่มารับบริการไม่ได้ที่โรงพยาบาลแล้วก็จะออกไปเจาะเลือดกับพี่พยาบาลที่บ้านแล้วก็นำยาไปให้
กับผม ชื่อนายละพันธ์แสนทวีสุข อยู่ อำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลเรานี่เอง แต่มีกิจกรรมต่อต้านยา การยาเสพติดผมก็ไป เป็นพิธีกรการพูดการจา เป็นยังไงจึงจะได้ผ่าตัดกองเสียงเป็นยังไงจึงได้คนพิการกองเสียง สาเหตุมาจากไหนผมก็ได้เล่าให้ฟังแต่เริ่มต้นมาก็เนื่องจากยาเสพติดนี่แหละครับ
แม้จะมาทำงานในแต่ละด้านแต่ละกลุ่มแต่เราจิตอาสาทุกคนได้บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า พวกเรามาด้วยใจ ทำแล้วเกิดความสุข อิ่มบุญที่ได้เห็นสังคมเกิดความเอื้ออาทรมีความรักความเมตตาต่อกันยอมรับและเห็นคุณค่าของกันและกันในสังคมแห่งนี้